เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็จะมีจำนวนกับเศษส่วนที่เขียนอยู่ด้วยกันนะคะ นับจำนวนก่อนค่ะ นับว่ามีภาพที่ระบายสีเต็มรูปกี่รูปคะ หนึ่ง สอง เราก็เขียนสองค่ะ มีจำนวนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตัวเศษ ตัวเศษก็นับส่วนที่ระบายสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เศษสาม ตัวส่วนนับทั้งหมดนะคะ ที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันทั้งระบายสีและไม่ได้ระบายสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือส่วนแปด เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สอง เศษสาม ส่วนแปด ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เราอ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ สอง ต่อไปอ่านตัวที่อยู่ทางด้านบนนะคะ อ่านว่าเศษ ก็คือเศษสาม ต่อไปอ่านตัวที่อยู่ทางด้านล่างค่ะ อ่านว่าส่วน ก็คือส่วนแปด เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สอง เศษสาม ส่วนแปด เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี มีภาพมาให้นะคะ ให้เขียนในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็คือจะมีจำนวนกับเศษส่วนเขียนรวมอยู่ด้วยกันนะคะ เรานับจำนวนก่อนค่ะ นับภาพที่ระบายสีเต็มรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือสี่ เราได้จำนวนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตัวเศษค่ะ ตัวเศษก็ดู อ่า รูปที่แบ่งเท่าๆกันนะคะ แล้วนับส่วนที่ระบายสีค่ะ ระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ ก็คือเศษหนึ่ง ตัวส่วนก็นับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือส่วนห้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือ เราอ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ สี่ ต่อไปนะคะ อ่านตัวที่อยู่ทางด้านบน อ่านว่าเศษ ก็คือเศษหนึ่ง ต่อไปตัวที่อยู่ทางด้านล่าง อ่านว่าส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า เขียนในรูปเศษเกิน สาม เศษเก้า ส่วนสิบเอ็ด โจทย์ให้มาอยู่ในรูปของจำนวนคละ ให้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ สาม เศษเก้า ส่วนสิบเอ็ด ในการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ เราจะนำจำนวนก็คือ สาม เท่ากับวงเล็บเปิด สาม เราจะนำจำนวนคูณด้วยตัวส่วนค่ะ ก็คือนำสาม คูณ สิบเอ็ด วงเล็บปิด แล้วบวกด้วยตัวเศษค่ะ ก็คือบวกด้วย บวกด้วย เก้า ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ส่วน สิบเอ็ด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำสามคูณสิบเอ็ด สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สามคูณสิบเป็นสามสิบ สามคูณสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม ในวงเล็บคูณกันได้ สามสิบสาม เราต้องนำสามสิบสามบวกเก้า สามสิบสามแล้ว สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง บวกกันได้ สี่สิบสอง ตัวส่วนเหมือนเดิม ก็คือส่วนสิบเอ็ด ดังนั้นจำนวนคละที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ สาม เศษเก้า ส่วนสิบเอ็ด เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้ เท่ากับเศษสี่สิบสองส่วนสิบเอ็ด สาม เศษเก้า ส่วนสิบเอ็ด เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินตอบ เศษสี่สิบสอง ส่วนสิบเอ็ด เขียนในรูปเศษเกิน ห้า เศษสี่ส่วนเจ็ด วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ ห้า เศษสี่ส่วนเจ็ด ในการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะนำจำนวนค่ะ ก็คือ ห้า คูณด้วยตัวส่วน คูณด้วยเจ็ด แล้วบวกด้วยตัวเศษค่ะ บวกด้วยสี่ ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ ส่วนเจ็ด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำห้าคูณเจ็ด ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณหกเป็นสามสิบ ห้าคูณเจ็ด เป็นสามสิบห้า ในวงเล็บคูณกันได้ สามสิบห้า นำสามสิบห้าบวกสี่ค่ะ สามสิบห้าแล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า บวกกันได้ สามสิบเก้า ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ส่วนเจ็ด ดังนั้นตามที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ ห้า เศษสี่ ส่วนเจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ เท่ากับเศษสามสิบเก้าส่วนเจ็ด จำนวนคละ ห้า เศษสี่ส่วนเจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตอบ เศษสามสิบเก้าส่วนเจ็ด เขียนในรูปเศษเกิน หก เศษสองส่วนห้า โจทย์ให้มาเป็นจำนวนคละ ให้เขียนในให้อยู่ในรูปของเศษเกิน วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มาค่ะ หก เศษสองส่วนห้า ในการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะนำจำนวนที่อยู่ข้างหน้า ก็คือ หก คูณด้วยตัวส่วน คูณด้วย ห้า แล้วบวกด้วยเศษ ก็คือบวกด้วย สอง ตัวส่วนเหมือนเดิม ก็คือส่วน ห้า เราก็จะได้วงเล็บเปิด หก คูณ ห้า วงเล็บปิด บวก สอง ส่วน ห้า เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำ หก คูณ ห้า หก คูณ หนึ่ง เป็น หก หก คูณ สอง เป็น สิบสอง หก คูณ สาม เป็น สิบแปด หก คูณ สี่ เป็น ยี่สิบสี่ หก คูณ ห้า เป็น สามสิบ ในวงเล็บคูณกันได้ สามสิบ นำ สามสิบ บวก สอง ได้ สามสิบสอง ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ ส่วน ห้า ได้เศษ สามสิบสอง ส่วน ห้า ดังนั้นจำนวนคละที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ หก เศษสอง ส่วนห้า เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้ เท่ากับเศษสามสิบสองส่วนห้า จำนวนคละ หก เศษสองส่วนห้า เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินตอบ เศษสามสิบสองส่วนห้า เขียนในรูปเศษเกิน แปด เศษสามส่วนสิบ โจทย์ให้มาอยู่ในรูปของจำนวนคละ ให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มา แปด เศษสามส่วนสิบ ในการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะนำจำนวนก็คือ แปด คูณด้วยตัวส่วน คูณด้วยสิบ บวกด้วยเศษ บวกสาม ตัวส่วนเหมือนเดิม ส่วนสิบก็จะได้วงเล็บเปิด แปด คูณ สิบ วงเล็บปิด บวก สาม ส่วนสิบ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำแปด คูณสิบ เป็น แปดสิบ ในวงเล็บคูณกันได้ แปดสิบ นำแปดสิบ บวก สาม เป็น แปดสิบสาม ตัวส่วนเหมือนเดิม ก็คือส่วนสิบ ได้เศษแปดสิบสาม ส่วนสิบ ดังนั้นจำนวนคละที่โจทย์ให้มา แปด เศษสามส่วนสิบ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ เท่ากับเศษแปดสิบสามส่วนสิบ จำนวนคละ แปด เศษสามส่วนสิบ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินตอบ เศษแปดสิบสามส่วนสิบ